สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ช่อง Ajectpro นะครับเราก็กลับมาอยู่ในเกม ARBS กันอีกแล้วนะฮะในวันนี้เนี่ยผมก็ได้มาทำการเอ่อเล่นเอ่อเผ่างูยักษ์นะครับซึ่งบอกเลยว่าทุกคนอาจจะยังไม่เคยเจอนะครับหัวหน้ามันนะครับนะซึ่งมันไม่เคยออกไปรบไหนสักทีนะครับซึ่งคราวนี้พวกคนก็ได้เห็นนะครับมันชื่ออนาคอนดานะฮะอนาคอนดานะครับชื่ออนาคอนดานะฮะโอเคซึ่งอนาคอนดาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะ เอ่อเลือด เอ่อห้านะฮะเลือดห้าแต่ตีนี่ผมจะให้ร้อยนะครับเพราะว่าไอ้งูยักษ์ตัวเนี้ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าตัวมันใหญ่มากเนี่ยมันจะกัดศัตรูแทบจะไม่โดนนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันกัดโดนทีหนึ่งคือตาย ตายนะครับโอเคเอาละงั้นเผ่างูไปดูกันในข่าวนะครับว่าเผ่างูมีกี่ตัวนะครับเผ่างูมีสิบแปดตัวนะครับนะซึ่งบอกได้เลยว่า เดือดแน่ๆนะครับโอเคเอาละสำหรับตัวแรกที่มันจะต้องไปเจอนั่นก็คือ ชุดไดโนเสาร์กินเนื้อขั้นสูงสุดนั่นก็คือ T-rex ของเรานะครับนะซึ่งบอกเลยว่า T-rex เป็นเผ่าที่เหนือชั้นที่สุดของสัตว์กินเนื้อนะครับนะแล้วก็จะมีหัวหน้า T-rex มาด้วยนะครับซึ่งบอกเลยว่าประเดิมได้เจ๋งมากโอเคเอาละไปเริ่มเลยดีกว่าลุยนะครับ ตุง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 มาเลยไอ้พวกงูบ้าเนี่ยยำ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 อ้าเนื้องูอะไรจริงๆโอ้เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะน่ะเฮ้ยตัวมันใหญ่มากโอ้นี่มันงูยักษ์ที่โอ้ห่างหายไปนานนี่หว่ามันชื่ออนาคอนด้าแน่ๆเลยหัวหน้ามันโอ้ตอนนี้นะครับนะโอ้หัวหน้า T-rex บอกอ๋อฉันจะฆ่าแกโอ้ไอ้งูยักษ์นี่ฮ่าฮ่าถ้าฉันฆ่าแกได้ฉันคงอยู่ได้เป็นเดือนสินะ อ่ามาให้ฉันฆ่าซะดีๆโอ้โหตอนนี้นะครับรู้สึกว่า T-rex นะครับไม่ได้เรียกกองกำลังออกมาน้อยเลยนะครับนะประมาทเกินไปนะครับตอนนี้มีแต่พวกงูนะครับกำลังกิน T-rex อยู่นะฮะ โอ้โหเพราะว่าตอนนี้ T-rex มีแค่สิบตัวนะครับนะไม่ได้เรียกออกมาหมด หัวหน้า T-rex บอกก็เข้ามาเด็กลัวที่ไหนล่ะนี่คาบแม่งเลยมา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 นี่มาอะไรจะมากัดขาอ๋อจะมาให้เดินไม่ได้ใช่ไหมได้จัดให้เออมาดิอืมนี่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 ม้วนม้วนนี่อร่อยจริงๆเลยเอามึงล้มทำไมเนี่ยมึงไปกัดเขาลุกขึ้นมานี่เป็นไงล่ะบอกแล้วไม่มีทางตายเนี่ยตาต่อไปคือแกละไอหัวหน้าใหญ่ใช่ไหมเออฉันไม่เคยเจอแกมาก่อนนี่เอามันกัดฉันคืนเอาแล้วครับตอนนี้ครับบอกเลยครับ ว่าซวยแล้วครับ T-rex นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ตี ทีเดียวตายนะครับเพราะว่าโอ้โหมันชนะแน่ๆเลยว่ะโอ้โหแต่ตอนนี้กัด T-rex T-rex เอ้ยไม่ตายเฉยนะฮะเฮ้ยโอ้มันตีมันตีสูงมากเลยนะครับค่าเฉลี่ยการตีมันเนี่ยแต่หัวหน้า T-rex ก็ยังไม่ตายนะครับนะเฮ้ยเอาคืนไว้กัดคืนไว้กัดคืนไว้ T-rex กัดคืนโอ้โหโอ้โหงูแม่งมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหพุ่งชนยังกับ ยังกับอะไรดีนะครับตอนนี้โอ้โหไอ้งูยักษ์นี่บอกหาโอกาสฉกอยู่นะครับนะซึ่ง T-rex บอกก็มาดิครับกลัวที่ไหนเรากัดฉันเลยกัดฉันฉันอยากโดนกัดมาดิมาดิโอ้โหกัดเลยโอ้โหโอ้โหเอาเอาปากปากมันกัดตัวอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้ T-rex นะฮะโอ้โหอ๋อโอ้โหตอนนี้งูเหลือโคตรเยอะเลยนะครับส่วนไอหัวหน้าอนาคอนดาก็สามารถกัด T-rex ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวมันใหญ่นะครับที่ผมบอกแล้วนะครับว่าว่ามันกัดยากนะครับถ้ามัน up size ขยายใหญ่มานะฮะโอ้โอ้โหตอนนี้ T-rex บอกกำลังจัดลูกสมุนก่อนนี่นี่นี่ฆ่าแม่งได้อันนี้งูอย่างแม่งเลยตายเรียบร้อยนะครับอ้าวเหลือแต่แกแล้วสินะมานี่สิไอ้หำ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่านะเว้ยเอ้ยยังไม่ตายนะตกใจหมดเอาละตอนนี้โอ้กัดได้แล้วครับเวียงเวียงมานี่สิไอตัวใหญ่เก่งขนาดไหนเชียวฮะโอ้โหจับทุ่มโอ้โหโอ้โอ้ผมก็ไม่ได้ตัวใหญ่จากไหนหรอกครับพี่นะผมก็แค่ไม่ชอบออกจากบ้านอ๋อแกนี่เหรอแกนี่เหรอหัวหน้าฮะเออฉันขอยึดเผ่าแกนะบอกไว้ก่อนนี่เนี่ยเนี่ยกัดคอแล้วโอ้โอ้ T-rex โดนกัดคอแล้วนะครับตอนนี้เลือดไหลพุ่งกระฉูดแล้วเออเอออ่าโอ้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 เอา T-rex บอกกูยังไม่ตายกูแกล้งตายเฉยๆเอ้าทำไมพี่แกล้งตายล่ะครับโอ้กูไม่รู้สิฮะฮะจะมาทำอะไรอ๋อตกลงยังไงวะเนี่ยใครจะชนะ อ่ะ ดูแล้วอ่ะดูไปเลยนะครับ สู้โคตรนานอ่ะตาย T-rex ตายนะครับนะพอผมไม่พากแม่งตายซะงั้นนะฮะโอ้ หัวหน้า T-rex แพ้นะครับแพ้งูยักษ์เฉยนะครับโอ้โห เซ็งเป็ดนะฮะ เดี๋ยวเอาตัวอื่นดีกว่าลองตัวอื่น อ่ะเอาละครับต่อมาเป็นชายชุดดำนะครับซึ่งบอกเลยว่าเออมีไอ้หนึ่งมันไม่ได้ใส่ชายชุดดำนะครับมันถอดเสื้อนะครับที่ผมเห็นมันเป็นสีดำแล้วก็เลยเอาหยิบมันมาด้วยนะครับซึ่งเขาจะมาล่าสิ่งเหนือชีวิตเอ้ยไม่ใช่สิ่งดึกดำบรรพ์นะครับเออเอาละบอกเลยว่านี่แวนเฮลซิงก็มาแล้วครับคอยยิงอยู่ด้านหลังจัดมันเลยพวกโอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยโอ้ทำไมเราไม่เคยเห็นไอ้งูยักษ์ใหญ่ขนาดนี้มันชื่ออะไรกันหรือว่าจะเป็นอนาคอนดาใน ตำนานนะโอ้อ๋ออ๋ออ๋อพวกเราระวังด้วยโอ้โหตอนนี้นะครับเผ่ามนุษย์กำลังเละแล้วนะครับนะซึ่งผมบอกเลยว่าผมจะไม่รอช้าที่จะวิ่งหนีโอ้โอ้บอสมันมาแล้วโอ้ยหนีไม่ทันเอ้ยเฮ้ยเอ้ยแกยังรอดอยู่วิ่งมานี่เร็ววิ่งมาวิ่งมาเร็ววิ่งมาวิ่งมาเออโดนกัดแล้วตายนะครับโอ้เอาละฉันว่าแกยังรอดวิ่งไปไปบอกข่าวสารให้กับมนุษย์ทุกคนซะว่านายจะมีชีวิตอยู่ต่อไป แล้วไปบอกคนอื่นด้วยว่างูยักษ์มันได้โผล่ออกมาแล้วเอาละพวกเราต้องไปบอกแล้วมายึดพวกมันใหม่ เอาละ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 วิ่งไปวิ่งไปโอ้โหดูท่าวิ่งแม่งคนเมาเลยไป ไปโอเค ส่งดอกไม้ ส่งดอกไม้ทำไมโอ้ยโอ้ยใจเย็นพี่โอ้เอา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 โอ้โอ้โอ้ยส่งดอกไม้นี่แหละปัญหาโอ้ปัญหาคือส่งดอกไม้ตะกี้แหละครับส่งดอกไม้ทำไมผมก็ไม่รู้ผมพูดออกมาทำไมเหมือนกัน เอาละครับต่อมาคุณก็ได้มาเจอกับกองทัพพี่โตนะครับซึ่งพี่โตไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะฮะพูดทีนึงก็ได้แต่ร้องเพลงนะครับอาซีมาซามาตนตาอิโนวะโตมาตนตาอิโนโอ โอ้ โอ้บอสครับมันเป็นบ้าอะไรไม่รู้มาร้องเพลงตอนเจอหน้าเราสงสัยมันอยากเต้นมั้ง โอ้อาซิมาซามาตนตาอิโตวะโตวะตนตาโอ้ โอ้ โอ้โหรอแล้วนะครับพวกนี้นะครับโอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าพี่โตเนี่ยจะชนแหลกนะครับไม่สนใจอะไรร้องเพลงลูกเดียวนะครับอาซิมาซามาตนตาอิโนวะโตราตนตาอิโนวะโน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 โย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 โอ้พี่โตบอกโอ้ ฉัน จะร้องเพลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆอาซิมาซามาตนตาอิโนวะโตโอ้จัดการบอสมันเดี๋ยวนี้ อาสีมาสามาตนตะอีโตอีโตมาตนตะไอ้พวกนายจะร้องอะไรอย่างงี้บ่อยไม่เนี่ยฉันรำคาญละโอ้จะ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 ชนมันไรพวกโอ้เดี๋ยวมันก็ตายเองแหละไอ้งูยักษ์บ้าเนี่ยเออเอาสีมาสะอ้อยตายเอาสีมาสามาตนตะโอโตโอตายโอเคพวกเราไม่ต้องห่วงเราจะร้องเพลงต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่ามันจะตายตายแล้วนะครับนะแม่งตายแกงพี่โตเฉยนะครับ ชนะ T-rex แต่แพ้พี่โต โคตรงงเลย เอาละครับต่อมามันต้องมาเจอกับคนป่านะครับซึ่งคนป่าบอกเอ็มเออเออพวกเราจะกินเนื้องูให้เมียในวันนี้พวกเราจะอ๋ออ๋อขอโทษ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 โอเคเดินชนมันนะครับโอ้โอ้เราได้กินแล้วหนึ่งตัวเอาไปให้เมียเลยพวกเราโอ้ โอ้เนื้องูช่างโอ้สวยงามจริงๆเลยโอ้นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยเราไม่เคยเห็นโอ้โอ้พวกเราลุมข่ายงูยักษ์นี่แล้วโอ้ถ้าเราได้มันมากินเดียวสงสัยน่าจะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะเราก็ต้องไม่ทำอะไรเลยนะวันๆนะถ้าเราได้ตัวนี้มานะโอ้จัดการมันแล้วเอามันให้ตายเออถ้ามันตายเมียเราคงจะรักเราและเออมีกิจกรรมให้เราแน่นอนโอ้จัดการมันโอ้ยิงพวกมันเร็วโอ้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 จัดการไอ้งูยักษ์หน้ารังเร็วพวกโอ้เราไปดูอะไรกันเลยระวังด้วยนะโอ้ตอนนี้นะครับนะผมคิดว่าจากการประเมินสายตาของผมแล้วผมคิดว่าพวกเราน่าจะไม่รอดเดี๋ยวผมขอวิ่งไปเดินเล่นยิงกระต่ายก่อนนะนะพักยกแป๊บหนึ่งก่อนนะผมคิดว่า คนเราจะต้องรอดแล้วนะอืมชิบหายละ นั่นไงไอ้จอดผมนั่นไงตายละต่อไปก็ชัดเจนแล้วนะมันอาจจะต้องเป็นคิวผมนะเพราะว่าตอนนี้ไอ้งูยักษ์มันหันมามองผมแล้วพร้อมที่จะกินตัวผมนะแต่ผมก็เอ้าล้มล้มล้มกูล้มอะไรวะเนี่ย หันมาเร็วหันมาเร็วหันมาเร็วไปเร็วไปเร็วนี่นะยิงดอกหนึ่งหน่อยเอ้าจ่อโอ้ เรียบร้อย ตาย เอาละครับมันต้องมาเจอกับสัตว์กินพืชแล้วแหละนะครับสัตว์กินพืชบอกฉันจะทวงความยุติธรรมทวงอะไรวะมึงไปบุกบ้านเขาไอ้บ้าเอ้ยนะครับตอนนี้มันดูแล้วตอนนี้เอาแองคิโลซอรัสมาด้วยแองคิโลซอรัสบอกว่านี่แหละฉันจะเป็นตัวเต็งของทีมเองไม่ต้องห่วงเฮ้ยได้เป็นไอ้งูยักษ์ในตำนานนี่บอกเธอเราไม่ได้เจอหน้ากันมานานโอ้ตัวมันใหญ่มากไอ้งูตัวนี้โอ้นะครับตอนนี้นะครับโอ้ตอนนี้นะครับ <laughs> พวกเฟรดดี้กำลังถักทอไอ้งูยักษ์ตัวนี้นะครับอ่าพวกเราถักทองูยักษ์เร็วนะเออเราจะได้ทำกระเป๋าได้หลายใบเลยนะถ้าฆ่ามันได้เนี่ยนะเออดีกว่าฆ่าตัวเล็กนะเออจัดการมันนะเอาไปถักทอไปเป็นกระเป๋าให้ได้สักทีนะโอ้โหตอนนี้นะครับสองตัวนี้ครับกำลังพยายามที่จะทำกระเป๋าแบรนด์เนมที่ดีที่สุดให้กับไอ้เอ่ ภรรยาของเขานะฮะซึ่งมันต้องทำการถักงูยักษ์พวกนี้นะครับซึ่งงูยักษ์บอกมึงจะทำกูเป็นกระเป๋าไม่ได้นะไอ้บ้าเอ้ยนะครับตอนนี้โอ้โหโดนกัดกินแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเฟดดี้ตายนะครับโดนกัดครั้งเดียวตายนะครับตอนนี้แองกิโลซอรัสอยู่ไหนแองกิโลซอรัสบอกโอ้โหเพิ่งเก็บงูมาได้ประมาณสิบตัวนะครับตัวเดียวคนคนเดียวนะครับเอาละตอนนี้แหละอ่ะวิ่งเข้ามามึงชนเข้ามาเลยมามึงชนมาตัวไหนชนกูกูตายหมดอ่ะบอกเลยเฮ้ยมันตายหมดอ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวมึงได้โดนฟาดสักตัวนะอ่ะมาอ่ะอ้าวใจเชิญเลยนี่เนี่ยเชิญเลยเชิญเลยอุ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยมันไม่ตายว่ะครั้งเดียวไม่ตายว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแองกิโลซอรัสกูว่ามึงเจ๋งอยู่นะกูว่ามึงเจ๋งนะมึงเป็นตัวเต็งของทีมเลยนะเว้ยฟาดมัน ฟาดมันแค่ทีเดียวแค่ทีเดียวฟาดมันพวกฟาดมันฟาดมันอย่าเอาหน้าชนดิวะฟาดมันเอา ตายนะครับเย่แองคิโลซอรัสบอกกูแบกทีมเลยเนี่ยกูแบกทีมเลยเนี่ยไอ้เฟดดี้มึงไม่ควรเป็นหัวหน้า ก็ใช่นะสิกูไม่ควรเป็นหัวหน้า แล้วใครควรเป็นหัวหน้าเอ้าแล้วกูพูดทำไมเนี่ย เอาละครับต่อมามันต้องเจอกับฝูงแมงมุมที่บอกเลยว่าพิษแรงที่สุดในโลกแล้วแหละนะครับแรงกว่าแมงป่องอีกมาสำหรับตัวแรกนะครับบอกเลยว่าอ้าจะจะกัดแกงูเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไอ้แมงป่องเอ้ยไม่ใช่ไอ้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 แมงงูเอ้ยไม่ใช่มันชื่ออะไรวะแมงมุมเออปะโถเรียกแมงงูได้ไงวะแม่งบ้าบอนะครับตอนนี้นะครับโอ้ผมบอกเลยว่าไอ้ตัวใหญ่นี้ตายอย่างรวดเร็วแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับนะมันจะไปลงสู่ศาลเหมือนกับพ่อมันนะครับเอาละตอนนี้นะครับมันกำลังโอ้ มันกำลังกินงูอย่างเอ้ยกินแมงมุมอย่างสนุกสนานนะครับมันคิดว่าแมงมุมนะไม่เป็นไรหรอก อ้าว ตายนะครับตายมันตายแล้วนะครับโอ้โหดูรอยเลือดมาเริ่มเทิมเลยนะครับโอ้โหแมงมุมโหดมากนะครับตอนนี้แมงมุมกำลังไล่ล่างูแต่ละตัวนะครับซึ่ง พวกนี้กำลังเอ๋ออยู่นะครับนะกำลังหวาดกลัวหลบอยู่ในซอกหินนะครับหวังว่าไอ้พวกแมงมุมไม่เห็นนะครับโอ้โห เอาละ ฉันจะกัดกินแกนะบอกจริงๆนะฉันจะไม่เว้นแม้แต่งูตัวตัวเดียวได้เลยงั้นฉันจะสู้จนตัวตายนี่มันกันนะอ๋อเจ็บไหมล่ะไม่เจ็บเลยเว้ยงั้นแกติดพิษฉันหน่อยเป็นไงล่ะไอ้พวกงูบ้าฉบอยู่ได้โอ้ โอ้ติดพิษนะครับเรียบร้อยนะครับอ่า อ่าหมดสภาพนะครับนะไอ้ตัวนี้บอกว่าไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบพวกไม่ต้องหลบนี่เดี๋ยวกูกัดแป๊บเดียวเดี๋ยวมึงติดพิษแน่เรียบร้อยนะครับกัดทีกัดสองกัดสามกัดสี่ผมบอกเลยว่าตายทั้งเป็นนะครับตอบโต้ก็ไม่ได้ตอบโต้ตายเลยนะฮะโอ้ชีวิต เอาล่ะผมคิดว่าเราเทพทอต้องมาลงพื้นที่เองแล้วแหละนะเนื่องจากหัวหน้า T-rex มันก็ตายไปนะครับหัวหน้าทอก็รู้ข่าวเข้านะครับว่าเออจัดการมาเลยนะโอ้พี่กอริลลาของเขานะครับก็มุ่งหน้ารุยเดียวไปเลยนะครับโอ้โหแต่ก็โดนคอสดึงกลับมานะครับนะเออเพราะว่าเทพกอบอกว่าอย่าไปยุ่งพี่อย่าไปยุ่งเดี๋ยวหน้าที่ผมเองอ่าชิบหายแล้วตอนนี้นะครับโดนรุมสกรรมแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยแต่มันตัวอะไรวะน่ะตัวมันใหญ่มากเฮ้ยพี่กอริลลาถึงตามพี่แล้วแหละผมอยากให้พี่ลุยบ้างแล้วทีนี้อ๋อได้เลยมาเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเอง มา อ่ามาสิ อ่าไอ้นี่มานี่สิมานี่ใครจะไปไหนใครจะไปไหนเอาละครับตอนนี้ผมติ๊กให้มันสู้กันแล้วนะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โหไอ้งูยักษ์จะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับโอ้ไอ้งูยักษ์บอกเอ้ยแกเป็นใครวะเก่งจังเลยเนี่ยฉันแตะตัวแกไม่ได้เลยเอ้ยฉันขอกัดพวกแกสักคนหนึ่งได้ไหมอ้าวตายตายนะครับโอ้โหตายรวดเร็วมากเลยนะครับนะแกงกอบอกแกงกอตายกี่ตัววะเนี่ยตายแค่ตัวเดียวพอนะครับแกงกอบอกนะครับมาไม่อยากเสียคนเยอะโอ้โหดูเก่งมากเลยนะพวกมึงเนี่ย ครับต่อมามาเจอกับกองทัพสหรัฐนะครับกองทัพคอมมานโดของเรานะครับซึ่งบอกเลยว่าผมคิดว่ามันชนะได้สบายนะผมพูดจริงๆนะครับนะตายเรียบร้อยนะครับตายหนึ่งนะครับโอ้พวกเราไม่ได้จะมาล่าพวกแกหรอกแต่พวกเราจะมาฆ่าแกเล่นๆโหดชิบหายนะครับมาฆ่าเล่นๆโอ้โหฟังดูแล้วโหดมากตอนนี้งูยักษ์บอกเออ มันพูดภาษาอะไรวะเนี่ยนึกว่าชินิเซลปะโถนะครับตอนนี้นะครับโอ้ ติดแก๊สพิษเลยนะครับโอ้โหตอนนี้เครื่องผมแหลกสุดๆนะครับนะเพราะว่ามันมีถึงสี่สิบสามตัวแล้วปล่อยในที่ที่เดียวกันนะครับเครื่องผมแหลกเลยแต่งูนี่บอกว่าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกไอ้พวกบ้าอ่าพิษอ่ะมันทำอะไรข้าไม่ได้เพราะว่าข้าไม่มีจมูกไงเราอ่า อ้าวอ้าวไหนบอกไม่มีจมูกไงมึงตายได้ไงวะเนี่ยนะครับสงสัยโดนยิงตายแหละมั้งนะครับตอนนี้คอมมานโดบอกว่าก็ได้ จัดเก็บหมดแล้วนะครับนะทุกตัว นะตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับซึ่งมัน นอนให้ยิงเล่นนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับตอนนี้มันกำลังโดนยิงตายนะครับนะ สงสัยเป็นอัมพาตนะครับไอ้นี่นะครับทุกคนลืมพามันออกไปด้วย <laughs> เวรกรรม อ่ะเอาล่ะสองตัวละครสุดท้ายของเรานะครับนั่นก็คือฝาแฝดปลาไหลสามหัวนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเรียกมาแค่สองตัวก็น่าจะ เหลือเฟือนะฮะผมคิดว่าชนะได้นะครับในทั้ง เผ่านะครับเป็นไปได้ไหมมามาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้ครับไอ้งูแรกบอกอ่าถ้าจะฆ่าแกอ่ามาแค่สองคนใช่ไหมเดี๋ยวนี้กูได้กินเนื้อปลาไหลแล้วเว้ยอ๋อที่ไหนได้นะครับตอนนี้โอ้นี่มันตัวอะไรเนี่ยเราไม่เคยเห็นอ่าก็เพราะว่าพวกนายเพิ่งมาใหม่ไงจะไปเห็นอะไรล่ะเออไม่เคยเห็นหัวหน้าเราสิโอ้ตอนนี้ครับหัวหน้างูนะครับอยู่ไหนวะเนี่ยหัวหน้างูตายโอ้ยังไม่ตายนะครับโอ้ตอนนี้ครับกัดหัวโอ้โหดึงหัวทีเดียวตกเลยนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้แกกัดอะไรฉันโอ้แกคิดว่าแกแน่หรือไงโอ้ตอนนี้ไอ้งูยักษ์ตัวนี้ฉลาดนะครับเหมือนจะรู้เรื่องนะครับนะ นะมีความปลาไหลเหมือนกันนะครับนะเลยกัดหัวกลางก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเสียการสมดุลนะครับแต่ตอนนี้นะครับโอ้โหกัดหัวด้านขวานะครับกัดไปมั่วแล้วส่วนไอ้หัวกลางก็กัดหางมันนะครับส่วนไอ้งูก็กัดหัวด้านขวาของมันอ้าวแต่ตอนนี้มันทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับสองตัวนี้กำลังรุมบอสมันนะครับซึ่งบอสมันก็ตายสมใจอยากนะครับโอ้โหสองตัวนี้มาแม่งตายทั้งกบเลยนะฮะโอ้บ้าไปแล้วนะครับเอาตายเรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะโอ้ จบแล้วนะครับนะสำหรับคลิป เผ่างูนะครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่ประทับใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันตายมากกว่าชนะซะอีกนะครับ <laughs> ก็ต้องเข้าใจนะครับมันเป็นงูนะครับมันไม่ใช่สัตว์สัตว์แบบชั้นสูงสักเท่าไหร่นะครับนะและ unique ก็ไม่ได้แพงมากมันก็ต้องตามนี้แหละนะฮะเออนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะครับถ้าอยากให้ผมเล่นเผ่าอะไรอีกก็บอกได้นะครับนะถ้ามันมากพอเดี๋ยวผมจะเล่นหรือว่าถ้าไอเดียคุณดีผมจะเล่นเลยนะฮะโอเคเอาละ bye โอ้ลืมไปนะครับแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อว่าช่อง B Story Game นะครับเป็นเกี่ยวกับการทำเกมจับมาแล้วก็ทำไปให้มันเป็นเรื่องราวสร้างขึ้นมานะครับเหมือนผมสร้างเกมขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นหนังนะฮะนะสำหรับคนที่ชอบ story อะไรแนวๆนี้นะครับก็ไปดูได้อีกช่องหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีคลิปนะ ก็แค่อยากบอกให้ทุกคนรู้นะครับว่าผมมีอีกช่องหนึ่งจะไปกดติดตามหรือไม่กดก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่แฟร์กับคนดูใช่ไหมล่ะแบบเฮ้ยกูไปกดติดตามมึงแต่มึงไม่มีคลิปให้กูดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่กดหรือกดก็ได้นะครับเพื่อเตรียมคอนเทนต์ดูคอนเทนต์ก่อนเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วแต่นะฮะนะผมไม่ว่ากันนะแต่แค่วันนี้แค่มาบอกเฉยๆว่าผมมีอีกช่องหนึ่งชื่อ B Story Game ไปกดติดตามอะไรมึงเนี่ย มึงจะบอกเขากดติดตามทำไมตะกี้มึงบอกเขาไม่กดโอ้อะไรมึงเนี่ยงั้นสำหรับวันนี้พอแค่นี้แหละฮะตะกี้มันเคยปากนะครับมันต้องพูด